วันนี้ผมมารีวิวพ่อซันจินะ หรือจัดนะ วิสบอกจัด double six six double six มาตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพราะอยากได้ผู้ติดตามห้าสิบคนนะ จะได้ stream กับคนอื่นเขาบ้าง บ้า นี่ก็เป็นพวกเรียกว่าอะไร ไอ้นี่นะคุณสมบัติตัวละคร ก็เป็น skill ผมชอบมากเลยนะเนี่ย ว่ามันในเนี่ยเรียกว่าอะไรเลขเรจูออกมายิงได้เรื่อยๆ ผมลองเอาไปเล่นดูสนุกอยู่ผมเล่นในโหมดอันนั้นอะ Survivor ลอย มา ก็มาดูกันก่อนนะ ไป มาแล้วกดไปเลยเริ่ม battle แล้วก็รอแป๊บนึงนะรอให้มันหาห้องก่อน โอ้คนจะเก้าสิบโคตรโชคดีเลย อีกนิดนึงก็จะตกอันดับอยู่แล้ว มาตอนนี้เราเจอพ่อเหมือนกันนะนะ สุดยอดเลย พ่อกับพ่อดูพ่อคนไหนเก่งสุด พ่อผมหรือพ่อพ่ออีกฝั่ง มีลูกมาด้วยลูกเลจู ลูกรักใช่ ลูกรักตัวโอย ทางฝั่งนู้นมีซิงแมนวะ พ่อผมพ่อจัดมันมี skill ที่ผมว่ารู้สึกเหมือนคล้ายคิดนะ โดนน็อตแบทแล้วจะได้แบบไอ้นั่นอะ เอ ที เค ไม่ใช่โควิดนะพลังโจมตีอะ แล้วก็ได้เลือดด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ พอฝั่งนู้นพ่อไปแล้วพ่อกดกด พี่ก็ตกใจ ไปมาก็แทงเล่นไปก่อน อ่าแทงเล่นไป แทงไป แล้วก็มีคนมานะ เหมือนจะเป็นเซ็กแมนนะ อ้าวเดจูฟังเราตกมาจากไหนนี่ โคล่า โคล่าก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ย รถแบดอะ ผมได้เลือด แล้วก็ได้โจมตีขึ้นมาบับบับบี้น่ะ โอ้ เสียธงเยอะเลย ผมบอกกันธงนะว่าตอนนี้โรบินป่วน ลบชึบเดี๋ยวกดที่ธง มาจังหวะนี้ยึดไปก่อน เหมือนฝั่งนู้นจะ ประกันธงกลางกัน มีป่วนธงบ้านเราหนึ่งคน ธงสอง วันนุเกมมาแล้ว เดี๋ยวก็เติมเกรดไปก่อนนะ แล้วก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อนแล้วก็จะขึ้นไป ไปเนี่ยผมชอบวิ่งเหมือนกันนะ เอาเอาโคล่ามาโคล่า เอาตีหนึ่งสองนะมันได้ตีสี่รอบ ถ้าตีหนึ่งสองสามแล้วมันจะได้สามรอบไง มันจะตีได้เยอะกว่าถ้าตีหนึ่งสอง ก็เป็นเทคนิคน้อยๆ ทุกคนน่าจะทำได้แหละ มันก็ฝากคิวชิโร่จัดการไป ตอนนี้โรบินแรงอยู่เอาค้างค้าง เอ๊เก็บโคล่าได้ว่ะ มันยิงได้เรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยโกเรมีโกเรมีใจเย็นฝากคิวชิโร่กันด้วยนะ มีทองกับเลโจก่อน มีทองกับลูกรักใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็เติมเกรดไปก่อนนะเหมือนเลจูจะไปเอาธงกลางให้เรานะ น่าจะได้แหละ ว่าพ่อมาวะ มาได้รู้ว่าพ่อใครเก่งสุดแล้วก็ตีล้มไปก่อนนะ น่าจะแพ้ไหมเนี่ย เอาเมื่อกี้ว่าเอาอีกดีจัดเลย โอ้ย โดนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยลงลูก จะฆ่าได้ไหมเนี่ยฝั่งนู้นจะติดบูนแล้ว ว้าย โดนโรบินแรงอยู่เนี่ยสองพัน ฝากเทโทกันด้วยนะนั่นนี่ขอกันนี่ก่อนกดน้องบากิ ตัวเล่นมีนั่นเอง เฮ้ยค้างใจเย็นใจเย็น ไว้โดนใบ จะรอดไหมเนี่ย โดนอะไรไงเนี่ย เอา ใส่สกิล ตกเรียบร้อย ถึงเราเป็นน่าจะชนะนะตอนนี้ เราวิ่งสองล่างเลยอะ ล่างไอ้นี่ ล่างสองปีกับล่างไอ้นี่นะ เคชา ล่างวาโน่นั่นแหละมานี่ก็จบแล้วค้างอีกเกมคุณภาพดีจริง อาจจะเป็นเพราะว่ามันตอนเที่ยงเลยแหละเพราะว่า มันอีเวนต์มันเพิ่งเข้าอ่ะคนอาจจะแบบใช้ auto click เล่นกันอะไรประมาณเนี้ย มานี่ก็ดูสรุปนะผมว่ามันก็ดีนะมี skill คล้ายๆคิดด้วย มือใหม่เล่นได้จริงนะผมว่า อะไรมันคล้ายคิดอยู่คล้ายคิดมากเลยแหละ ก็ดีนะผมว่างั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะใครทักอะไรมาเนี่ย มา skill หนึ่งผมว่าดี ถ้า skill สองอ่ะติด boost นะตายได้เลย แค่นี้นะฝากทุกคนกดติดตามด้วยบ๊ายบาย